เอาเลยครับ ก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านกันทุกคนด้วยนะครับท่านผู้ชมครับ โอเคครับทุกคนวันนี้ผมก็จะมารีวิวนะครับผมนะเป็นรีวิวหมัดนะครับผมนะหมัดใหม่นะครับผมนะซึ่งเป็นหมัด อันแรกมันจะเป็นเอ่ออันแรกมันจะเป็นหมัดไฟใช่ปะเออคราวนี้มันจะเป็นหมัดสายฟ้าเว้ยเออคือถ้าทุกคนอยากรู้ว่ามันจะเข้ามาตอนไหนนะครับผมนะแล้วก็ที่ที่ผมรู้ๆเนี่ยน่าจะเข้ามาเร็วๆนี้เนาะต่อจาก เอ่อหมัดไฟกันนะครับผมนะทุกคนครับก็ ก่อนที่จะไปดูนะว่ามันมีหน้าตายังไง แล้วก็มีความพิเศษยังไงนะครับผมแล้วก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งช่องผมด้วยนะครับเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารใหม่ๆแบบนี้อีกเช่นเคยนะครับผมนะแล้วก็โอเคครับวันนี้ผมไม่ได้ไม่ได้มีแค่เอ่อ skin หมัดมาอย่างเดียวนะครับผมนะผมมีชุดใหม่มารีวิวด้วยนะครับผมนะเออชุดใหม่รีวิวที่จะเข้ามาเร็วนี้นะครับผมนะทุกคนครับโอเคสำหรับใครที่อยากรู้แล้วเนี่ยก็กดไลค์ให้ผมด้วยนะครับผมนะกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับผมนะทุกคนครับโอเคครับงั้น ผมงั้นเราจะไม่เสียเวลาแล้วเนาะโอเคงั้นเราไปดูคลิปกันเลยเนาะทุกคนครับไป อ่าโอเคครับนี่ก็เป็นเอ่อเป็นหมัดน้ำนะครับทุกคนเนาะที่ผมได้เอ่อบอกไว้นะครับทุกคนครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะอ่าโอเคครับตอนนี้อ่าโหลโหลโอเคไม่ได้ยินแล้ว โอเคจะประมาณนี้นะครับผมนะซึ่งมันจะเข้าเร็วๆนี้เนาะเออซึ่งตอนอันนี้คือเป็นเอ่อเซิร์ฟนอกเนาะต้องขอขอบคุณภาพดีๆนะครับผมนะจากเออ เอ็ดอะไรเนี่ยทุกคน <laughs> ผมอ่านอังกฤษไม่ออกนะครับผมนะเอาเป็นว่าคร่าวๆเลยเนาะ skin เนี้ยเนี่ยอืมมันน่าจะ น่าใช้การต่อยแหละแต่ว่ามันน่าจะมีแบบ damage หรือว่าอะไรเพิ่มขึ้นมาเหมือนกับหมัดไฟนั่นแหละเนาะทุกคนเนาะอืม มันก็จะประมาณนี้อ่ะเออเพราะว่ามันก็คล้ายๆกับหมัดไฟนั่นแหละเนาะทุกคนโอเคแล้วก็ต่อไปเนี่ยจะเป็นทางด้านของชุดนะครับผมนะอ่ะเรามาดูชุดกันว่ามีอะไรบ้างนะทุกคน อ่าโอเคครับนี่เรื่องชุดนะครับผมนะเป็นชุดเอ่อโอ้ยชุด ชุดดูแบบโอ้โหแบบโคตรเท่อะครับทุกคนคล้ายๆกับอืมอะไรดีนะแบบเจ้าชายอะไรประมาณนั้นเนาะซึ่งมันเท่มากเลยนะทุกคนเออแล้วก็นี้ก็จะเป็นว่าเออดูโหดูกระเป๋าดิดูกระเป๋าดิ เป็นกระเป๋าแบบ โอ้โห แบบปีกนกอะครับทุกคนอันนี้น่าจะเป็นแบบโอ้โหเท่นะชุดนี้เอาเรื่องอยู่นะชุดนี้ โอ้โห เซิร์ฟนอก <laughs> เดี๋ยวเร็วๆนี้ก็จะเข้าแล้วนะครับผมนะเตรียมเงินไว้ดีนะครับผมนะเออแค่โอ้โหเซิร์ฟนอกยี่สิบเพชรเท่านั้นเองนะครับทุกคนครับอืม ยี่สิบเพชรเท่านั้นเองนะครับผมนะเออดูดิชุดโอ้โหดูเขาเปรียบเทียบดิทุกคน โอ้โหอย่างเท่อะบอกไว้เลย นี่ครับก็เป็นต้นฉบับเนาะทุกคนเนาะเป็นต้นฉบับเอามาจากคนนั่นแหละ <laughs> โอเคครับก็จะประมาณนี้เนาะทุกคนเนาะครับ นะ อืม โอเคครับทุกคนก็จะประมาณนี้นะครับทุกคนครับก็สำหรับใครเนี่ยที่ ชื่นชอบนะครับผมนะก็อย่าลืมจะกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับเพื่อให้ผมมีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับผมนะอ่าแล้วก็นะครับผมนะถ้าถึง หนึ่งพัน sub เนี่ยผมจะแจก diamond นะครับผมทุกคนครับอืมแจก diamond นะครับทุกคนก็อย่าลืมจะกดไลค์ให้ผมด้วยนะโอเคครับทุกคนงั้นเดี๋ยว เราเจอกันคลิปหน้าเนาะวันนี้ก็ดึกแล้ว <laughs> โอเคครับไปเจอกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย
Let's warm up.
อืม